สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของความสงบ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมฟังธรรมะสบายๆกับเราในวันนี้ ขอเชิญทุกท่านวางความวุ่นวายไว้ชั่วครู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ แล้วมาร่วมกันรับฟังธรรมะในหัวข้อ สุขที่แท้จริง เพราะบางครั้งความสุขที่แท้อาจอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด หลายคนใช้ทั้งชีวิตเพื่อค้นหาความสุข ทำงานหนักเพื่อซื้อของที่คิดว่าจะทำให้เรามีความสุข เที่ยวไกล ใช้เงินมาก เพื่อหวังจะพบความสุขสักพัก แต่พอถึงเวลาจริงๆ ความสุขนั้นกลับอยู่ได้ไม่นาน พระพุทธเจ้าสอนว่า สุขใดๆในโลกไม่เท่ากับใจที่สงบ สุขที่แท้จริงไม่ใช่สุขจากสิ่งของ ไม่ใช่สุขจากคำชม แต่คือสุขที่ใจไม่ดิ้น ไม่ทุกข์ ไม่วุ่นวาย เป็นความสงบเย็นที่เกิดขึ้นจากเข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิต เข้าใจความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง และสามารถวางมันได้ เราอาจไม่ต้องมีอะไรมากก็สุขได้ ถ้าใจเราพอและรู้จักพอ สุขที่แท้จริงจึงไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องขอ แต่มาจากใจที่เห็นความจริง และยอมรับความจริงได้ สุขแท้ไม่วุ่นวาย สุขแท้ไม่ต้องแข่ง สุขแท้ไม่ต้องเปรียบ สุขแท้คือการอยู่กับปัจจุบันอย่างเข้าใจ และไม่หลงในความปรุงแต่งของใจ อย่ารอให้รวยก่อนจึงสุข อย่ารอให้ครบก่อนจึงพอ เพราะบางครั้งความสุขก็อยู่แค่เพียงใจวางได้ เท่านั้นเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังธรรมะเรื่อง สุขที่แท้จริงในวันนี้ หากคลิปนี้พอจะให้แง่คิดดีๆได้บ้าง ขอฝากกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้เราทำคลิปธรรมะดีๆแบบนี้ต่อไป ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย จงคุ้มครองทุกท่านให้พบความสุขที่แท้ สุขที่ไม่ต้องดิ้น สุขที่ไม่ต้องหนี สุขที่เกิดจากใจที่เข้าใจและวางได้ เจริญในธรรมทุกท่านนะครับ สาธุ